ครูมีสามคำที่เราหยุดพูดหยุดคิดแล้วเราจะรวยมากขึ้น ข้อหนึ่งคือคำว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหาเงินก่อน เดี๋ยวมีแฟนก่อน เดี๋ยวมีงานดีๆก่อน เดี๋ยวรวยก่อน มีความสุขตอนนี้เลยไม่ได้หรอ กฎแรงดึงดูดบอกเอาไว้ว่าเราต้องเห็นผลลัพธ์ก่อน เราจึงจะดึงดูดมันได้ เพราะฉะนั้นนะคะท้ายที่สุดของผลลัพธ์นะคะไม่ว่าเงินในบัญชีเราจะมีเท่าไหร่ ฉันต้องมีความสุขในทุกๆวันก่อนแล้วฉันจึงจะได้ หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของความรัก ฉันต้องมีความสุขก่อน เวลาผู้ชายมาจีบผู้หญิง ตอนเราเป็นเด็กๆ เราสนุกสนานอยู่กับเพื่อน เรามีความสุขถึงขีดสุด รู้ไหมว่าผู้ชายแอบมอง อยากจะเข้ามาจีบ เพราะเรามีความสุขณตอนนั้น ดังนั้นเราจึงมีเสน่ห์ที่จะทำให้คนมอง ที่จะทำให้คนเข้าหานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหยุดใช้คำว่าเดี๋ยวจุดๆก่อนนะคะ ข้อที่สองค่ะ นั่นก็คืออย่าเจ็บอย่าจน มีใครเคยอวยพรตัวเอง หรือว่าอวยพรคนอื่นแบบคำนี้บ้าง ในทาง เอ็น แอล พี หรือว่าทางกฎแรงดูดก็ดี คำนี้มันสามารถทำให้เราจำคำว่าเจ็บกับจนเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราจากคำอวยพรกลายเป็นคำที่เราจะจำมัน แล้วเราจะดึงดูดสถานการณ์หรือว่าสิ่งต่างๆ เข้ามาในคำว่าเจ็บและจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าจิตใต้สำนึกจะไม่จำคำว่าอย่า ไม่จำคำว่าไม่ เพราะฉะนั้นนะคะอวยพรว่าขอให้เธอสุขภาพแข็งแรง ขอให้เธอมั่งคั่งร่ำรวย จงใช้คำที่ถูกต้องเพราะทุกๆคำพูดของเราหรือว่าทุกๆความคิดของเรา มันคือพลังงาน ถ้าเราใช้คำถูกที่มีพลัง พลังนั้นก็จะส่งผลในทางที่ดีให้กับเรา แต่ถ้าเราใช้คำมีพลังในด้านลบอะจะทำให้เราจำมัน และเราก็จะดึงดูดสถานการณ์นั้น แล้วสังเกตดูสิว่าคนที่ใช้คำเหล่านี้นะคะ ไม่ได้ร่ำรวยมาก แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นจงอย่าใช้คำนี้นะจ๊ะ ข้อที่สามนั่นคือคำว่ายากเป็นไปไม่ได้ บอกเลยว่าถ้าใครมีคำนี้ในสมองบ่อยๆครูก็เคยเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศของฝรั่ง เคยทำงานในร้านอาหารเป็น manager แล้วถ้าเขาให้งานเรามาแล้วเราพูดคำว่ายากเป็นไปไม่ได้ มันคือการตั้งกำแพงให้กับตัวเรา เพราะเราได้สั่งจิตเราไปแล้วว่ามันยากแล้วมันเป็นไปไม่ได้มันทำไม่ได้ จำคำครูไว้นะคะว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ แม้กระทั่งในยุคสมัยที่ยังไม่มีเครื่องบิน ถ้าคนที่เขาสร้างเครื่องบินบอกว่ามันยากเป็นไปไม่ได้ เราจะมีเครื่องบินนั่งไปเหรอคะ ถ้าครูบอกว่าครูอยากดีไซน์รายได้ต่อวัน เอาแบบว่าครึ่งแสน แล้วครูพูดคำว่ามันยากมันเป็นไปไม่ได้ แล้วครูจะทำได้ไหม แล้วครูจะเอามาแชร์กันได้ไหม เพราะฉะนั้นจงเลิกใช้คำสามคำนี้อย่างเด็ดขาด